กเนี่ยพี่ก็พูด
เออรักว่ะ
พูดดีๆพูดดีๆ
ก็พูดดีแล้วไง
อย่าทำเหมือนไม่พอใจถ้าหากว่าอยากให้หนูเป็นแฟน ชีวิตหนูนาที่นี่ความรักหนูได้นับครั้งได้เลย เพราะว่าหนูเป็นคนเลือกจริงๆนะชีวิตถ้าพี่จะรักหนูเนี่ย
มึงสองคนเหมือนงูเห่ากับพังพอนเลย
พี่ก็บอกไปพี่ก็บอกทุกคนไป ว่ายังไงว่าแบบว่ารักลงรักหนูนะรักเท่าโลกนะรักเท่าจักรวาลโลกนี้นะรักชั่วกาลนานเทินแบบเนี้ย
ประการนานเทินแล้วก็กวดน้ำรับพร
ตบซะดีไหมตบไหม
อะไรเนี่ย
พี่พูดดีๆพูดกับหนูพูดดีๆ
พูดแล้วไง
เห็นไหมพี่ก็ไม่
ไม่อะไร
เลิก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิมึงก็ง้อมันหน่อยดิ
เลิกก็เลิก
เอา
พี่เลิกเลย
นี่พี่หนูจะพูดให้ฟังนะว่าเวลาที่อย่างเงี้ยเรารักกันเนี่ยให้คนอื่นเขารู้ให้คนอื่นเขาเห็นเลยพี่ก็พูดไปว่าพี่รักหนูตรงไหนพูดยาวๆพูดสาธยายให้เขาฟังแบบนี้พูดให้เขาฟังไป
เออเดี๋ยวพี่พูด
ฟังแบบนี้ฟังไปเลยอ่ะฟังให้มัน
เออเดี๋ยวพี่พูดเอง
นี่คำว่าปั้มชิงแชมป์อะไรเนี่ย
มา เออพี่รักเท่าฟ้านะ
อีฟ้าคือใคร อีฟ้ามันคือใคร มีคนอื่นแล้วไม่ต้องมารักหนู หนูไม่อยากเป็นสองรองใคร
เปรียบเทียบเฉยๆว่ารักเท่าฟ้าเนี่ย